Warfare ภาพยนตร์สงครามที่ถ่ายทอดเหตุการณ์สงครามในอิรัก มุมมองสมจริงที่สุดของหน่วย Navy SEAL สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นสารคดีที่สร้างขึ้นมาจากเหตุการณ์จริง เรื่อง Warfare หนังปี 2025 นำแสดงโดยฟารูวุนอาไท วิลพูเตอร์ คอสโมจาวิส และโจเซฟควิน หนังได้บรรยายว่า 19 พฤศจิกายน ปี 2549 ณ จังหวัดรามาดี ประเทศอิรัก หน่วยซิลกองทัพเรือสหรัฐ ได้รับมอบหมายให้เฝ้าระวัง และคอยสนับสนุนปฏิบัติการ เพื่อให้กองกำลังภาคพื้นดินเดินทางผ่านไปได้อย่างปลอดภัยในวันรุ่งขึ้น และนี่คือเหตุการณ์ที่สร้างขึ้นมาจากความทรงจำของพวกเขา แล้วภาพก็ตัดมาที่หน่วยซิลกำลังนั่งดูวิดีโอการออกกำลังกายของสาวๆ พร้อมกับหัวเราะร่วน และทำราวกับกำลังฉลองก็อยู่ในสถานบันเทิง นั่นเลยทำให้ทุกคนมีความสุขมาก เมื่อได้เวลาทั้งหมดก็ออกปฏิบัติภารกิจ และระหว่างที่ลอบเข้าเมือง หัวหน้าอัลฟาวันก็ถูกใจบ้านหลังหนึ่ง เลยตัดสินใจจะประจำอยู่จุดนี้ ในขณะที่เหล่าทหาร ระหว่างที่รอคำสั่งก็แกล้งหยอกกันไปมา โดยการเต้นเลียนแบบเพลงออกกำลังกาย ทว่าสักพักก็ต้องหยุด เพราะได้เวลาที่ทีมจะต้องแยกย้าย หลังหัวหน้าอัลฟาวันส่งคนลอบเข้าไปเปิดประตูรั้ว แล้วทั้งหมดบุกเข้ามาในบ้าน พอปลุกเจ้าของบ้านได้ ล่ามก็แปลว่าให้เจ้าของบ้านไม่ต้องกลัว ทหารอเมริกันจะไม่ทำอะไร พร้อมสอบถาม บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันกี่ครอบครัว เนื่องจากหนึ่งในทีมพบที่ชั้นบนมีการก่อกำแพง เจ้าของบ้านเลยตอบ2ครอบครัว เพราะจริงๆมันคืออพาร์ตเมนต์ที่แบ่งออกเป็นชั้นบนกับชั้นล่าง หัวหน้าเลยสั่งให้ทำลายกำแพงนั่นทิ้งซะ จังหวะที่ทีมกำลังทำลายกำแพง แล้วเจ้าของบ้านชั้นบนได้ยินเสียงดัง หมอหน้าเลยรีบไปปลุกครอบครัวทว่าก็หนีไม่ทัน สุดท้ายเลยถูกจับไปรวมไว้กับเจ้าของบ้านชั้นล่าง รุ่งเช้า คณะร้อยตรีคอยประสานกับหน่วยสนับสนุนการยิงปืนทางอากาศ เพื่อเฝ้าระวังศัตรู ล่ามก็คอยเฝ้าระวังครอบครัวที่จับมา ในขณะที่มิลเลอร์กับมือปืนก็เฝ้าติดตามตลาดฝั่งตรงข้าม เพื่อคอยมองหาบุคคลน่าสงสัย โดยที่เรหรือเจ้าหน้าที่สื่อสารก็คอยรายงานเรื่องต่างๆให้หัวหน้าทราบ หลังมิลเลอร์เจอบุคคลน่าสงสัย เขาก็แจ้งให้มือปืนทราบเพื่อเช็คหมอนี่อยู่ในลิสต์รายชื่อด้วยหรือเปล่า และแม้สถานการณ์จะดูตึงเครียดแค่ไหน ทั้งคู่ก็ไม่วายคุยเล่นกัน ขณะจะหัวหยิกแนะนำร้อยตรีให้ตรวจสอบอาคารทางฝั่งทิศตะวันตกอีกรอบ แล้วน้องใหม่ขึ้นมาถามเรทุกอย่างเป็นไงบ้าง แต่เรกำลังยุ่งอยู่กับการบันทึกข้อมูล น้องใหม่ก็ไปคุยกับมิลเลอร์และมือปืนแทน หัวหน้าเลยแซวเล่นกับเร เรื่องเด็กใหม่ก็ตือรือร้นแบบนี้กันทุกคน จังหวะที่หมอคอยเฝ้าระวังอยู่ที่หน้าต่างแล้วร้อยตรีเกิดจะหัวหยิกกำลังแกล้งกันมิลเลอร์ก็พบกลุ่มคนน่าสงสัยเข้าให้อีกแถมครั้งนี้ยังมีเสียงหมาเห่าทั้งหมดเลยเริ่มระแวงทว่าน้องใหม่ก็ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวหัวหน้าเลยลุกขึ้นไปตรวจสอบพร้อมติดต่อหาหน่วยอัลฟา2ให้ช่วยระวังพอเริ่มมีการเคลื่อนย้ายคนมายังตำแหน่งนี้ทางนั้นเลยบอกอาจเป็นเพราะศัตรูได้ยินเสียงดังที่พวกเขาทำเพราะขนาดพวกตนยังได้ยินเลยหัวหน้าก็เซ็งมากขณะเรประสานขอการตรวจสอบมีกลุ่มคนน่าสงสัยมายังตำแหน่งพวกเขาบ้างหรือไม่แล้วได้รับคำยืนยันทุกอย่างยังเป็นปกติดีหัวหน้าก็เริ่มสวมถุงมือในขณะที่มิลเลอร์ก็พบมีบุคคลน่าสงสัยยืนคุยโทรศัพท์แล้วมองมายังตึกที่พวกตนอยู่เลยแจ้งให้ทีมทราบแล้วหลังจากที่ประสานกันสักพักก็ได้รู้หมอนั่นเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงแต่ทางนี้จะไม่มีการสนับสนุนทางอากาศสักพักเพราะเครื่องบินรบถูกเรียกไปช่วยทีมบราโวเรเลยขอให้ร้อยตรีประสานขอการสนับสนุนมาใหม่ เมื่อเรได้ยินเสียงเครื่องบินรบบินผ่านไม่นานนักก็มีเสียงประกาศตามมาส่วนผู้คนในตลาดก็ค่อยๆทยอยหายไป พวกล่ามที่รู้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นเลยรีบไปแจ้งหัวหน้าว่าเสียงประกาศนั่นคือกองกำลังอัลกออิดะเรียกร้องให้ชาวมุสลิมทุกคนทำญิฮาดโดยการมากวาดล้างทหารอเมริกันหัวหน้าเลยสั่งพวกล่ามให้ไปเฝ้าชั้นล่างไว้เหมือนเดิมส่วนที่เหลือก็ให้คอยจับตาดูจะมีศัตรูบุกมาหรือเปล่าได้มิลเลอร์โดยที่นอนเฝ้าระวังอยู่ในท่านี้มานานเลยขอลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายแล้วเปลี่ยนให้มือปืนมาทำหน้าที่แทนโดยไม่ลืมแกล้งเลโดยการไปยืนจ้องหน้าเลที่กำลังเครียดเลยหลุดขำออกมาหลังทุกคนไปยืนประจำจุดเพื่อคอยเฝ้าระวังมือปืนก็พบมีชาย3คนขับรถเข้ามาในพื้นที่ซึ่งในตอนแรกมือปืนก็ยังเห็นไม่ชัดว่าพวกนั้นมีอาวุธหรือไม่เลยไม่ได้ลงมือแต่จังหวะที่เห็นได้ชัดก็ดันลงมือไม่ทันทีมเลยด่าอ่อนชะมัดมิลเลอร์ที่กำลังพักเลยเข้าไปสอบถามมีอะไรเหรอแล้วทันทีที่รู้มือปืนจัดการศัตรูไม่ทันมิลเลอร์ก็แซะออกมาเหมือนกับทุกคนว่าอ่อนชะมัดเลยต่อมาเมื่อมิลเลอร์ได้ยินมือปืนแจ้งว่ามีกลุ่มศัตรูตามมาสมทบเพิ่มอีกมิลเลอร์ก็กลับไปประจำตำแหน่งมือปืนเลยได้โอกาสลุกขึ้นไปฉี่แล้วในจังหวะที่น้องใหม่กำลังจับจ้องไปที่หน้าต่างอีกบานส่วนมิลเลอร์มองไปที่ฝั่งตรงข้ามจู่ๆศัตรูก็แอบโยนระเบิดแสวงเครื่องเข้ามายังรู้ที่มิลเลอร์ทำไว้เพื่อใช้ส่องดูอีกฝั่งทุกคนเลยรีบไปหาที่กำบัง หลังเกิดระเบิดหัวหน้าก็ตะโกนถามมีใครเป็นอะไรบ้าง เรหมอเจ้าหัวหยิกและร้อยตรีที่หลบทันเลยตอบพวกตนโอเคจากนั้นก็หยิบหมวกและอุปกรณ์ขึ้นมาสวมใส่เพื่อเตรียมพร้อมรับมือเนื่องจากหลังศัตรูปาระเบิดเข้ามาแล้วพวกมันก็ยังกระหน่ำยิงเข้ามาอีกทุกคนเลยยังไม่รู้มิลเลอร์น้องใหม่และมือปืนเป็นยังไงบ้างเพราะยังติดอยู่ในห้องไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ ด้านน้องใหม่เมื่อหาจังหวะได้ก็สาดกระสุนใส่ศัตรูเพื่อให้มิลเลอร์กับมือปืนคลานหนีออกไป เรที่เห็นกลุ่มศัตรูวิ่งผ่านประตูเลยช่วยยิงจนทั้งสามหนีออกมาจากห้องได้สำเร็จส่วนหมอก็รีบเข้าไปตรวจมือปืนกับมิลเลอร์ว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างจังหวะที่ทุกอย่างเริ่มจะชุลมุนเรก็รายงานสถานการณ์และตำแหน่งล่าสุดให้ส่วนกลางทราบส่วนร้อยตรีก็เร่งขอการสนับสนุนทางอากาศในขณะที่หัวหน้าก็แจ้งไปยังทีมอัลฟา2ว่าทางนี้โดนโจมตีแล้วมิลเลอร์ได้รับบาดเจ็บหัวหน้าจึงอยากรู้อัลฟา2จะมาหาหรือให้ทางนี้ไปสมทบทางนั้นก็ตอบเดี๋ยวพวกตนจะมาหาเอง เมื่อหมอเห็นพวกล่ามขึ้นมาดูเหตุการณ์ก็สั่งให้กลับไปประจำจุดส่วนหัวหน้าพอบอกแผนให้ทุกคนรู้ว่าเราจะเตรียมย้ายตำแหน่งไปอยู่กับทีมอัลฟา2ร้อยตรีก็รับทราบแล้วจะออกไปเก็บอุปกรณ์ที่ดาดฟ้าทว่าเจ้าหัวหยิกกับหัวหน้าก็ไม่เห็นด้วยเพราะที่นั่นอาจมีศัตรูร้อยตรีจึงตัดสินใจดึงอุปกรณ์กลับมาหลังเรรายงานตำแหน่งแล้วทุกคนเริ่มเก็บของแต่อาวุธและกระเป๋าของมิลเลอร์กับมือปืนยังอยู่ในห้องเรก็รีบเข้าไปหาให้แต่ก็หาไม่เจอในขณะที่รถถังหรือความช่วยเหลือก็จะมาถึงพวกเขาในอีก10 นาทีด้านหัวหน้าจังหวะที่สั่งทีมให้เตรียมเคลื่อนย้ายเมื่อความช่วยเหลือมาถึงมิลเลอร์ก็บอกอาวุธของตนยังอยู่ในห้องหัวหน้าเลยสั่งน้องใหม่หมอและเจ้าหัวหยิกให้เข้าไปหาอุปกรณ์ให้กับมิลเลอร์กับมือปืนอีกครั้งซึ่งก็โชคดีที่ศัตรูไม่โจมตีทั้งสามเลยหาเจอ หลังทุกคนช่วยกันตรวจสอบจนไม่มีใครลืมอะไรแล้วทุกคนก็เช็คอาวุธพร้อมสวมใส่อุปกรณ์จากนั้นหัวหน้าก็สั่งให้หมอใช้ระเบิดเพื่อแจ้งตำแหน่งซึ่งหลังจากที่ทำสำเร็จหัวหน้าก็ได้รับรายงานจากเรว่าความช่วยเหลืออยู่ห่างไปอีก6 นาทีหัวหน้าเลยรีบติดต่อไปยังทีมอัลฟา2เพื่อบอกถึงสถานการณ์ของพวกตน ในระหว่างที่รอความช่วยเหลือหัวหน้าก็วางแผนให้ร้อยตรีและหัวหยิกไปเฝ้าเจ้าของบ้านแทนพวกล่ามส่วนมือปืนเป็นคนทำให้เกิดควันเมื่อรถถังมารับตัวมิลเลอร์โดยคนที่เหลือจะคอยยิงคุ้มกันให้จากนั้นก็ค่อยกลับมารวมตัวกันที่บ้านหลังทุกคนรับทราบแผนการแล้วพวกล่ามถูกนำตัวมาเป็นด่านหน้าพวกล่ามก็กลัวจะไม่รอดส่วนหัวหน้าขณะไปช่วยมือปืนจัดเตรียมระเบิดควันแล้วรู้จากเรว่าความช่วยเหลือจะมาถึงในอีก5 นาทีหัวหน้าก็ให้หมอกาเรไปตรวจดูมิลเลอร์อีกรอบว่ายังโอเคอยู่ไหมเมื่อเลยไปเช็คมิลเลอร์แล้วเดินเข้าไปหาหัวหน้าก็ได้ยินทีมอัลฟา2ติดต่อมาว่าพวกนั้นอยู่ห่างออกไป10 นาทีเพียงแต่ยังไม่สามารถฝ่าวงล้อมมาหาพวกเขาได้เพราะศัตรูมีจำนวนมากหัวหน้าก็เริ่มเครียดส่วนพวกล่ามทั้งคู่กลัวจะไม่รอดเลยไม่อยากทำภารกิจนี้ทว่ามิลเลอร์ก็ปลอบให้พวกล่ามใจเย็นๆเพราะงานนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งคือความช่วยเหลือมาและพวกล่ามก็แค่ออกไปส่งตนจากนั้นค่อยกลับเข้าบ้านเหมือนเดิมพวกล่ามก็เลิกโวยวาย ขณะทุกคนรอความช่วยเหลือที่จะมาถึงในอีก2 นาทีแต่ในความรู้สึกมันช่างช้านักทุกอย่างก็เงียบผิดปกติทว่าสักพักหัวหน้าก็ได้ยินเสียงรถถังจึงสั่งมือปืนให้เตรียมระเบิดควันไว้ให้พร้อม หลังมือปืนทิ้งระเบิดแต่ควันดันพัดเข้ามาในบ้านหนึ่งในล่ามเลยทนไม่ไหวหัวหน้าก็บอกให้ล่ามกลับเข้าไปในแถวจากนั้นพอทุกคนพร้อมหัวหน้าก็สั่งให้ทุกคนฝ่าวงล้อมออกไปเมื่อหมอปล่อยให้ล่ามสองคนออกไปเปิดประตูรั้วพอเห็นทางสะดวกหมอก็คอยปล่อยตัวน้องใหม่มิลเลอร์แล้วแทรกตัวเองเข้าไปในแถวก่อนจะตามด้วยหัวหน้าเรจากนั้นก็ให้มือปืนร้อยตรีและเจ้าหัวหยิกยังอยู่ภายในบ้านเพื่อคอยเฝ้าระวังทว่าทันทีที่เดินเข้าไปใกล้รถถังจู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นและภาพก็ตัดมาที่ล่ามคนหนึ่งได้สติขึ้นมาเป็นคนแรกเลยรีบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุโดยที่อีกคนเสียชีวิตคาที่ส่วนหมอพอฟื้นขึ้นมาเป็นคนที่สองแล้วพบตัวเองได้รับบาดเจ็บหนักหมอก็สติแตกเรกับหัวหน้าที่ค่อยๆได้สติแล้วได้ยินเสียงหมอเลยพยายามพยุงตัวเองลุกขึ้นขณะเรเห็นมิลเลอร์นอนแน่นิ่งเลยรีบเข้าไปดูมิลเลอร์ก็เป็นเวลาเดียวกับที่หัวหน้ายืนขึ้นมาได้เลยเข้าไปช่วยดับไฟที่ขาให้กับหมอเด็กใหม่ที่เพิ่งฟื้นก็รีบเข้าไปหลบอยู่ที่ผนังและคอยยิงสกัดแม้จะยังมองไม่เห็นและแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็ตามจังหวะที่เรเห็นสภาพมิลเลอร์และสติหลุดจนทำอะไรไม่ถูกรถถังก็ถอนตัวออกไปจากจุดเกิดเหตุโดยที่หัวหน้าก็รีบลากหมอกลับเข้าบ้านแม้หมอจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแต่หัวหน้าก็ยังจำเป็นต้องทำเพื่อจะรักษาชีวิตหมอไว้ หลังหัวหน้าลากหมอเข้าไปในบ้านได้สำเร็จร้อยตรีก็เข้ามาดูหมอแล้วสั่งเจ้าหัวหยิกให้รีบติดต่อขอความช่วยเหลือทางอากาศโดยที่เรเมื่อตั้งสติได้ก็รีบลากมิลเลอร์แต่ก็ทำได้ยากเนื่องจากถูกศัตรูยิงใส่ แถมช่วงล่างของมิลเลอร์ยังไปเกี่ยวกับประตูเขาเลยยังช่วยมิลเลอร์ไม่ได้ดังนั้นจึงตัดสินใจเข้าบ้านไปหาคนมาช่วยแล้วพอเห็นเด็กใหม่ยืนสติแตกอยู่เขาก็ด่าให้รีบออกมาช่วยกันขณะเรกับเด็กใหม่ไปช่วยกันยกตัวมิลเลอร์เข้าบ้านทั้งหมดก็ได้ยินเสียงการสื่อสารว่าตอนนี้ทุกทีมกำลังถูกโจมตีนั่นเลยทำให้ทุกคนเครียดแล้วยิ่งหมอยังมาส่งเสียงกรีดร้องเพราะความเจ็บปวดอีกทุกคนก็ยิ่งกดดันและเครียดเข้าไปกันใหญ่ด้านหัวหน้าเขาตัดสินใจติดต่อหาทีมอัลฟา2ว่าให้รีบมาช่วยเหลือทีมของเขาเพราะตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนแถมยังเสี่ยงจะถูกโจมตีตลอดเวลาทีมอัลฟา2ที่เริ่มจะควบคุมสถานการณ์ทางฝั่งของตัวเองได้ก็รับปากจะรีบมาให้เร็วที่สุดหลังเรเห็นศัตรูยังกระหน่ำยิงเข้ามาเขาที่เห็นท่าไม่ดีเพราะอยู่ตรงนี้ไม่สามารถช่วยเหลือหมอกับมิลเลอร์ได้ก็ขอให้ช่วยกันย้ายทั้งคู่เข้าไปด้านในนั่นเลยทำให้หมอกรีดร้องหนักยิ่งกว่าเดิม จังหวะที่เรตรวจดูอาการให้หมอแล้วร้อยตรีเช็คมิลเลอร์ศัตรูก็ยังคงกระหน่ำยิงเข้าใส่บ้านคนใหม่เลยระแวงส่วนหัวหน้าก็เริ่มจะทำอะไรไม่ถูกเรเลยห้ามเลือดให้กับหมอโดยที่หมอนั้นก็เจ็บปวดจนแทบจะขาดใจ ขณะทุกคนกำลังเคว้งและพยายามจะครองสติให้อยู่เจ้าของบ้านก็ออกมาโวยเจ้าหัวหยิกเลยเข้าไปควบคุมสถานการณ์โดยสั่งเจ้าของบ้านให้นั่งลงส่วนร้อยตรีก็ค่อยๆตัดกางเกงและถอดรองเท้าให้กับมิลเลอร์เรที่เห็นสภาพของมิลเลอร์เลยต้องรีบหลบสายตาเพราะกลัวตัวเองจะสติแตกอีกรอบหลังเรได้รับคำสั่งให้ประสานขอความช่วยเหลือเนื่องจากมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส2คนหมอก็โวยวายเป็นตนหรือเปล่าทุกคนเลยพยายามปลอบไม่ใช่หมอทว่าหมอก็อยากจะรู้ให้ได้ถ้าไม่ใช่ตนแล้วเป็นใคร จังหวะที่ทุกคนกำลังรับมือกับหมอร้อยตรีก็แจ้งให้ทุกคนทราบว่าการสนับสนุนทางอากาศกลับมาแล้วเพียงแต่ไม่สามารถโจมตีได้เพราะศัตรูอยู่ใกล้ตำแหน่งของพวกเราเกินไปจึงอยากถามจะให้เครื่องบินรบแสดงแสนยานุภาพแทนไหมทุกคนก็อยากให้ทำเพราะดีกว่าจะต้องตกเป็นเป้าแบบนี้ขณะหัวหน้าช่วยแกะอุปกรณ์ห้ามเลือดให้เลก็เป็นเวลาเดียวกับที่เครื่องบินรบบินผ่านตำแหน่งที่พวกเขาอยู่พวกเขาจึงมีอาการปวดหูปวดหัวและมึนงงจนเรเผลอลืมห้ามเลือดหัวหน้าเลยต้องเตือนสติส่วนหมอก็ถามเรมือปืนยืนทำบ้าอะไรอยู่ตรงนั้นเรเลยรีบสั่งมือปืนให้ไปคอยเฝ้าระวังชั้นบนไว้เผื่อศัตรูจะโผล่มา หลังเลยให้เจ้าหัวหยิกคอยสื่อสารขอความช่วยเหลือแทนตัวเองเพราะต้องคอยดูแลหมอแต่ดันไม่สามารถใช้สายรัดได้เพราะมือสั่นเขาเลยใช้ขากดให้แทนหมอก็กรีดร้องสุดเสียงหัวหน้าที่เห็นเขาสติหลุดเลยเข้ามาช่วยใส่สายรัดให้จังหวะที่หัวหน้าใส่สายรัดให้หมอได้สำเร็จมิลเลอร์ก็ฟื้นเลเลยกลับมาได้สติโดยที่มิลเลอร์ก็รีบขอการรักษาทว่าร้อยตรีก็ไม่กล้าตัดสินใจหัวหน้าเลยลองวิทยุหาทีมอัลฟา2ก่อนว่าอยู่ที่ไหนแล้วและพอรู้อยู่ห่างไปแค่100 เมตรเพียงแต่ไม่แน่ใจจะใช้เวลาเกิน2 นาทีไหมเพราะต้องยิงปะทะกับศัตรูตลอดทางเลก็บอกร้อยตรีให้ทำการรักษามิลเลอร์ครับได้มิลเลอร์เมื่อบอกร้อยตรีว่าตัวช่วยระงับปวดของตนอยู่ที่ไหนหมอก็ขอกระเรบ้างทว่าเขาก็ลังเลในขณะที่ร้อยตรีพอหาเจอก็ดันวางตำแหน่งผิดเลยกลายเป็นว่าร้อยตรีใช้กับตัวเองซะอย่างนั้นหลังมิลเลอร์ให้ร้อยตรีเอาอีกอันขึ้นมาใช้แล้วคราวนี้ร้อยตรีใช้ถูกหัวหน้าก็มอบตัวช่วยให้เรเอาไปใช้กับหมอทว่าหมอก็อยากได้เพิ่มเลเลยปลอบหมอจนสุดท้ายหมอก็ยอมใช้แค่นั้น ในขณะที่หัวหน้าเริ่มจะประคองสติของตัวเองไว้ไม่อยู่ทีมอัลฟา2ก็กำลังเคลื่อนพลมาหาพวกเขาแต่ก็ช้ากว่ากำหนดเพราะต้องคอยจัดการกับศัตรูตามรายทางไปด้วย หลังทีมอัลฟา2ยิงตอบโต้ศัตรูจนสามารถตามเข้ามาสมทบกับทีมอัลฟา1ได้เลที่เหมือนกำลังจะสติหลุดก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีเลยตะโกนขอตัวช่วยระงับปวดกับพวกที่มาใหม่พร้อมแจ้งสถานการณ์ขณะนี้ให้ทีมนั้นทราบเมื่อกัปตันหรือหัวหน้าทีมอัลฟา2รู้มีศัตรูอยู่บนดาดฟ้าและเลยังไม่สามารถขอรถถังมารับคนเจ็บได้กัปตันก็แบ่งงานใครจะต้องทำอะไรยังไงบ้างจากนั้นก็เข้าไปตรวจสอบอาการบาดเจ็บให้กับหัวหน้า เนื่องจากตั้งแต่เกิดเหตุหัวหน้ายังไม่ได้เช็คตัวเองเลยจังหวะที่หัวหน้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถรวบรวมสติแล้วสั่งการอะไรได้อีกก็มอบหน้าที่ให้กัปตันทำแทนทางด้านมือปืนก็พาคนในทีมอัลฟา2ขึ้นไปยังชั้นบนเพื่อป้องกันศัตรูบุกเข้ามาในขณะที่หมอจากทีมอัลฟา2ก็เข้ามาตรวจอาการให้กับมิลเลอร์ มิลเลอร์เลยขอตัวช่วยเพิ่มพร้อมกับบ่นไม่หยุดร้อยตรีให้ผิดตำแหน่งอีกหรือเปล่าเพราะรู้สึกความเจ็บปวดไม่ได้ทุเลาลงเลยขณะกัปตันสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมทหารนายหนึ่งก็เดินมาชนขาหมอเลยด่าหมอนั่นทว่าหมอนั่นก็ยังจะเผลอมาตบขาหมอซ้ำเพื่อบอกเราจะไปกันแล้วนั่นเลยทำให้เรโมโหจนเกือบจะมีเรื่องกัน หลังกัปตันบอกแผนเราจะฝ่าวงล้อมของศัตรูออกไปแล้วสั่งทีมสื่อสารติดต่อขอรถถัง2คันเพื่อมารับคนเจ็บแต่ถูกผู้บังคับบัญชาปฏิเสธเนื่องจากกลัวว่าจะสูญเสียยุทโธปกรณ์ไปอีกคันเลยจะยอมให้ก็ต่อเมื่อผู้บังคับบัญชากองทัพมีคำสั่งอนุมัติเท่านั้น กัปตันที่ได้รับรายงานเรื่องนี้จากทีมสื่อสารและรู้จากหมอในทีมตัวเองว่าจะต้องรีบพามิลเลอร์ไปรักษาตอนนี้เลยไม่อย่างนั้นจะไม่รอดแน่กัปตันก็สั่งให้ทีมสื่อสารปลอมตัวเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพแล้วโกหกไปว่าตนอนุมัติสุดท้ายรถถัง2คันได้ถูกปล่อยออกมา จังหวะที่มือปืนกับคนในทีมอัลฟา2ขึ้นไปยิงศัตรูอยู่ที่ด้านบนแต่ศัตรูมีมากเกินไปหนึ่งในทีมอัลฟา2ที่ออกไปดูลาดเลาศัตรูอยู่ทางด้านนอกก็รายงานกลับมาที่กัปตันว่าเราพบยุทโธปกรณ์และเครื่องมือบางส่วนตกอยู่บนถนนกัปตันพร้อมทีมอีกคนเลยไปช่วยกันยิงสกัดศัตรูเพื่อให้คนที่เหลือเก็บทุกอย่างกลับมา หลังกัปตันสั่งให้ทุกคนถอนตัวเพราะได้ทุกอย่างคืนมาแล้วทีมที่อยู่ทางด้านบนหลังคาก็ถอยร่นเข้ามาในบ้านเนื่องจากถูกศัตรูกดดันจนไม่สามารถอยู่ประจำตำแหน่งได้กัปตันที่ได้ยินอีก3นาทีรถถังจะมาถึงกัปตันก็แบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนใหม่แล้วให้ช่วยกันยกผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นเปลแม้จะยากลำบากและต้องทนฟังกับเสียงกรีดร้องของหมอและมิลเลอร์อยู่เนืองๆแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จังหวะที่รถถังเคลื่อนเข้ามาใกล้ตำแหน่งของพวกเขาแต่พวกศัตรูยังคงตรึงพวกเขาไม่ให้ขยับไปไหนได้โดยง่ายพอรถถังมาถึงทั้งหมดก็ทำตามแผนที่วางไว้คือค่อยๆฝ่าวงล้อมของศัตรูออกไปเพื่อนำคนเจ็บขึ้นรถแม้จะทุลักทุเลแต่ก็เคลื่อนย้ายได้สำเร็จ หลังทหารส่วนหนึ่งของแต่ละทีมขึ้นรถถังไปได้และพวกที่เหลือกลับเข้าไปอยู่ในบ้านพอกัปตันได้รับรายงานว่าพบกลุ่มคนอยู่บนหลังคาแต่ไม่ใช่ทหารในทีมกัปตันก็แบ่งหน้าที่ให้ใครไปดูชั้นบนใครดูท้องถนนพร้อมกับติดต่อหารถถังอีก2คันให้มารับพวกตนแล้วโจมตีตามหลังคาบ้านทุกหลังในแถบนี้รวมถึงบ้านหลังที่พวกตนอยู่ด้วยตอนแรกทางนั้นก็ปฏิเสธแต่พอกัปตันยืนยันให้ทำเพราะศัตรูอยู่ตามหลังคาทางนั้นก็ยินยอมหัวหน้าเลยเข้าไปสั่งให้พวกเจ้าของบ้านรีบก้มหัวลง เมื่อรถถังเข้ามาโจมตีตามหลังคาบ้าน จนทำให้ศัตรูหาจังหวะยิงไม่ได้ แล้วเหล่าทหารที่เหลือทำตามแผน โดยการอาศัยจังหวะที่เครื่องบินรบบินมาแสดงแสนยานุภาพ แล้วทำให้เกิดฝุ่นควัน พากันหลบหนีออกมาจากบ้าน พร้อมฝ่าดงกระสุนของพวกศัตรูไปขึ้นรถถัง ในที่สุดทุกคนก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จครับ ก่อนจบ เมื่อเจ้าของบ้านเห็นเหล่าทหารอเมริกันกลับไป พอออกมาเห็นสภาพบ้านทั้งหมดก็เครียด ในขณะที่เหล่าศัตรูต่างก็เจ็บใจที่กองกำลังทหารของอเมริกันพากันหนีรอดไปได้ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวทหารอเมริกันกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในประเทศอิรัก แต่โดนโจมตีจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เลยต้องหาทางเอาชีวิตรอด และพาเพื่อนกลับมารับการรักษา ซึ่งสุดท้ายทั้งหมดก็ทำสำเร็จ แม้มิลเลอร์จะสูญเสียความทรงจำไปก็ตาม และหนังเรื่องนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่เพื่อนและทหารผ่านศึกทุกนาย ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Warfare หนังได้คะแนนจาก IMDb 7.5 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ